เราจะมาทำแตงกวาผัดไข่กันนะครับ
โอเค
อย่างแรกเราต้องใส่น้ำมันก่อน
อีกนิดนึงลูก อีกนิดนึง
โอเค
โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวปิดปิดปิด อุ๊ย
โอ้ย โอ้ แล้วตอนเราก็ต้องคนให้มันทั่ว
อ่ะ อ่าโอเคปรับปรับแก๊สเป็นเบอร์นี้ ไม่ต้องคนแล้วลูกพอแล้วอ่า
แล้วก็รอให้มันร้อนครับ ไปนะครับสองฟองหรือหนึ่งฟองก็ได้
โอเค
แล้วเราก็รอนะครับ แล้วก็ค่อยๆผัด
ใช่ครับคนให้ไข่สุกเลย มือข้างนี้จับอันนี้ไว้เออ ใช่ ผัดให้ไข่สุกเลย
โอเคไข่สุกแล้วครับเราก็จะมาใส่แตงกวากันนะครับ
ค่อยๆค่อยๆหยิบก็ได้ครับ เอออันนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็ปรุงรสก่อนครับ
แล้วก็ปรุงรสก่อนครับ น้ำมันหอย
ใช่ แล้วก็ ใส่อะไรอีกลูก อ่าใส่น้ำเปล่านิดนึง
ไปแล้วก็ ใส่น้ำเปล่านิดนึงนะครับ แล้วเราก็ใส่
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียว นะครับผม ใส่ ชีส
โอเค
ก็ปิดนะครับผมปิดให้แน่น
โอเคน้ำปลานิดนึง
ปลานิดนึง ใส่เข้าไปตรงตะหลิวทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เราต้องใส่นิดๆนะครับเมื่อเพราะว่ามันเค็ม
ใช่มันเค็ม แล้วก็คนปรับไฟปรับไฟอิงคนจนกว่าแตงกวาจะอะไรจะสุกครับ
คนจนกว่าแตงกวาจะสุกนะครับ คนไปเรื่อยๆเลย
ใช่
ก่อนจะสุกแล้วเราต้องมาชิมน้ำซอสกันด้วยนะครับ อร่อยมากครับ
สองสาม
แตงกวาผัดไข่จะสุกแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเทกันเลยนะครับ
ปิดแก๊สได้ยังครับ
นี่ครับ
อ่าเทเลย
แล้วก็เทเลยนะครับ
อืม โอเค
เขี่ยให้ทั่วๆแล้วก็เอาออกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ที่ซิงค์
นี่ครับ แตงกวาผัดไข่ฝีมืออาชีครับ
ช้อน